ราหูย้ายราศี 10 กันยายน 2563 ไปจนถึงมีนาคม 2565 ราศีกรกฎจะเป็นราศีที่ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเพราะจะได้เงินแบบง่ายๆฟลุกๆแต่ก็ต้องมีลูกเล่นลีลาที่ดีเหลือเกิน เพราะราหูย้ายรอบนี้เนี่ย มันจะได้ความสำเร็จแต่ต้องทำอะไรแบบแปลกแหวกแนวทำแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น ปรับเปลี่ยนธุรกิจปรับเปลี่ยนเรื่องของวิธีการทำงาน คนที่ เสี่ยงโชคเนี่ยมีโอกาสได้แบบฟลุกๆคนที่นำเข้าส่งออกนะ เอาสินค้าจากเราไปขายที่อื่นนำเข้าสินค้าที่อื่นมาขายบ้านเมืองเราได้ดี เงินนะพุ่งแรง โปรเจกต์อะที่เราอะไปเจรจาเอาไว้อะมันไม่สำเร็จสักที มันจะส่งผล จะเปิดตัวได้ จะมีผลการเจรจาที่มันได้ดั่งใจ ดังนั้นนะ ถ้าเป็นราศีกรกฎเนี่ยนะ มันต้องกล้าเสี่ยงกล้าลองกล้าลุย แล้วก็กล้าที่จะ ลงทุน เวลาที่เกิดลักษณะนี้ขึ้นที่จริงถึงแม้อาจารย์ไม่ได้พูดเนี่ยนะ ราหูจะส่งผลให้คนที่เกิดในราศีกรกฎนะ มีความฮึกเหิมมีความ ทะเยอทะยานน่ะที่จะไปลงทุนที่จะไปทำอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรแปลกๆอยากลองนวัตกรรมใหม่อยากลองทำเลใหม่สินค้าใหม่วิธีการขายแบบใหม่การตลาดแบบใหม่ร่วมงานกับคนคนใหม่ แล้วมันก็ได้ความสำเร็จมาไม่ยากแต่ว่าเคล็ดลับก็คือขอพรเทพราหูนะ ให้เน้นๆเรื่องของเงินทองจะดีมาก ในขณะที่ไปทำการทำงาน ในขณะที่ทำธุรกิจการงานอาจจะได้เจอคนที่รักที่ชอบ ขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ จังหวะนี้นะคนเกิดราศีกรกฎเนี่ย ถ้ามองในแง่ของ พฤติกรรมใช่ไหมก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พอปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสร็จนะมันก็มีความเจริญก้าวหน้าพอมีความเจริญก้าวหน้าโปรไฟล์ก็ดีพอโปรไฟล์ดีมันก็เป็นที่น่าสนใจมันจึงพัฒนาไปได้สู่ความ รุ่งเรืองในหลายๆแบบแต่ว่าก็ต้องระวังความเสี่ยงในทุกด้านเพราะว่า พอราหูย้ายราศีแบบนี้ใช่ไหมมีโอกาสใหม่เข้ามาก็จริงนะแต่เราก็ต้อง มีความระมัดระวังในการที่เราจะไปทำอะไรที่มันแบบสุ่มๆเสี่ยงๆเช่นเดียวกันขอพรเทพราหูนะ เน้นนะ เรื่องของการงานการเงินแต่ถ้าใครที่มองว่ายังเป็นโสดอยู่ ยังอยากจะได้คู่ที่ดีแล้วก็จังหวะเราโปรไฟล์เราจะดีขึ้นมันก็อาจจะมาประจวบเหมาะที่ได้มีแฟนมีคนรักมีครอบครัวก็ขอพรเรื่องความรักให้ครบด้วยทั้งงานเงินความรักนะขอพรเทพราหูให้ครบเลยจากนี้ไปนะตั้งแต่มีนาคมนะ2563ไปจนถึงตั้งแต่กันยายน2563ไปจนถึงมีนาคม2565เป็นจังหวะช่วงเวลาที่ลุ้นเสี่ยง และ ได้เริ่มต้นใหม่และได้เจอความสำเร็จใหม่ๆการเจรจาก็สำเร็จดีขอพรเทพราหูให้ครบทุกด้าน